วิธีเช็คว่าเราขอใครเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วเขายังไม่รับบ้าง เช็คง่ายๆ แล้วใช้วิธีการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนได้เลย ก็เมื่อเรานะครับเข้ามาที่ Facebook เสร็จแล้ว ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดนะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่าเพื่อนนะครับ หรือบางคนจะเป็นค้นหาเพื่อนในรูปแบบนี้เนาะ ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตรงคำขอเป็นเพื่อน ตรงนี้นะครับ ให้เรากดดูทั้งหมดตรงนี้เลย ในหน้าของคำขอนะครับ ให้เรากดไปที่จุด3จุดตรงนี้เลยครับ จากนั้นกดไปที่ดูคำขอที่ส่งแล้วนะครับ โอเคครับ ในหน้านี้นะครับ มันก็จะแสดงผลเป็นคนที่เรานะครับ เคยส่งคำขอเขาเป็นเพื่อน แต่เขายังไม่รับคำขอเป็นเพื่อนจากเรานะครับ ก็มีตั้งแต่ปัจจุบันนะครับ ไปจนถึงอดีตคนแรกนะครับ ที่เราเคยขอเขาเป็นเพื่อน แต่ตอนนี้เขายังไม่รับเลย ก็มีสัปดาห์ให้ดูนะครับ หรือว่าจะเป็นเดือนและเป็นปีนะครับ ตามรูปแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากจะยกเลิกคำขอ ก็ให้เรากดยกเลิกตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ง่ายมากเลย กดยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกแบบนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปเช็คและลองไปยกเลิกกันดูได้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ